เอาแบบสนุกเอาแบบสนุกค่ะ กราบสวัสดีศิษย์เก่ารศทุกท่านที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ สวัสดีค่ะ มาแบบนักร้องเลยนะคะ ก่อนอื่นในเรื่องประวัติเนี่ย เนื่องจากเป็นคนที่มีประวัติโชคโชนมาก เป็นคนจังหวัดพัทลุง หลายหลายท่านที่ยุค 55 บวกน่าจะรู้ พัทลุงคือเมืองอะไร เมืองคอมมิวนิสต์ อยู่ป่าพยอมด้วย เติบโตมากับดินแดนคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นประวัติโชคโชนมาก แต่ที่มานำเสนอวันนี้เป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่งที่อยู่ในสมาคมรศนะคะ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวเป็ดพูดให้ฟัง ชมประวัติ 3 นาทีค่ะ อยากเต้นมากเลยเพราะให้ไหม มาร่วมเฮฮาสุขสันต์จำไว้ทุกวัน 6 กรกฎาคมมนัญชยาสมเลิศ MPPN 13 MPPN 13 นิด้ากรุงเทพค่ะ
เหมือนมิสแกรนด์เลยอ่ะพี่เป็ดเหมือนประกาศมิสแกรนด์เลยอ่ะ เฮ้ยได้ลงเลยอ่ะ
เรียกเสียงหน่อยไง FC เยอะ ต้องบอกว่าต้องขอบคุณสถาบันนิด้าเมื่อ 17 ปีที่แล้ว ให้ตัวเป็ดเองเนี่ยได้มาเข้าศึกษาที่สถาบันแห่งนี้ และในวันนี้ต้องขอบคุณสมาคมศิษย์เก่าคณะรศที่มอบโอกาสให้สมาคมได้เป็นผู้จัดงานวัน 6 กรกฎาคม และที่ต้องขอบคุณมากๆคือทุกท่านที่มาอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ในวัน 6 กรกฎาคม 67 นี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ
วันนี้เช่นกันนะคะปรบมือให้ตัวเองนะคะ
คณะทำงานและทีมงานทุกท่านไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่งานน้อยที่ทุกท่านช่วยกันให้มีภาพจำที่งดงามสำหรับ 6 กรกฎาคมของเรานะคะต้องขอบคุณจากใจมากๆวัตถุประสงค์ของการจัดงานคือเราอยากให้มี 6 กรกฎาคมไปทุกๆปีให้ชาวรศนิด้าและทุกเครือข่ายที่ร่วมมาเรียนในรศนิด้าได้มาพบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน นิด้ารศนิด้ามีมา 69 ปี เชื่อว่านามสกุลนิด้าฝังอยู่ทั่วประเทศไทยเลย ดังนั้นอยากขอเชิญนะคะ วันที่ 6 กรกฎาคมไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหน เอาใจมาให้สมาคมรศนิด้า พาตัวเองกลับมาบ้านของเรา มาเจอพี่มาเจอเพื่อนมาเจอคณาจารย์
ค่ะเพราะนิด้าไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่นิด้าคือคำมั่นสัญญา ไม่ใช่เพียงอย่าให้วันรับปริญญาคือวันสุดท้ายของการพบปะและสายสัมพันธ์เราควรสืบสานสายสัมพันธ์แล้วพบกันตลอดกาลนานนี่คือนามสกุลนิด้าและรศ.นิด้าค่ะ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวมาเรียนนิด้าเมื่อ 18 กว่าปีที่แล้ว เป็ดตั้งมั่นในตัวเองเลยว่า เมื่อศึกษาหาความรู้เสริมทักษะได้แล้วเนี่ยเป็ดจะกลับมาตอบแทนสถาบันแห่งนี้และเรียนตั้งแต่ก้าวเรียนในปีแรก เราเริ่มต้นคิดโครงการที่จะช่วยเหลือสถาบันนิด้าช่วยเหลือคณะรศ.จุดเริ่มต้นของเราคือการเดินวิ่งการกุศลรอบนิด้าครั้งที่1จัดโดย MPPM 13 และเป็ดมนัญชยาค่ะ นับจากนั้นมาทำให้รุ่นน้องได้เหนื่อยเรื่อยเลยเพราะเงินในการจัดงานครั้งนั้นได้นำให้สถาบันไปช่วยเหลือน้ำท่วมซึ่งเกิดภาวะน้ำท่วมที่4 คิ้วในครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยแล้วหลังจากนั้นเกิดอุทกภัยทั่วประเทศเลยไม่ว่าหาดใหญ่ที่เกิดกระทันหันทุกคนจะเห็นตอนนั้นเป็ดยังไม่ได้อยู่ในสมาคมรศ.ทุกคนจะเห็นป้าย MPPM 13 ช่วยเหลือสังคมในนามนิด้าไม่ว่าปัจจัยนั้นจะมาจากใครแต่เราใช้คำว่านิด้าเสมอมา ขอ DNA นิด้าภาพทีม DN ทีมเป็ดอาสาคือ DNA นิด้า เราตั้งใจมานานแล้วหลังจากเข้ามาอยู่ในสมาคมรศ.เราทุกคนก็พยายามที่จะช่วยกันแล้วก็มาขบคิดทำไมสมาคมเราเล็กจังเลยทำไปทำมาเหลือคนแค่15คนเหมือนพี่ยอดบอกทำไมสมาคมเราไม่เป็นแบบสมาคมธรรมศาสตร์สมาคมอื่นๆซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสมาคมเพื่อการกุศลแต่ทำไมเราถึงเล็กทำไมศิษย์เก่าไม่ได้ภูมิใจในคำว่าสมาคมศิษย์เก่ารศ.เราผิดตรงไหนเราพลาดอะไรอยู่ มาวันนี้เป็ดอาสามาพัฒนาสมาคมให้เป็นที่ยอมรับระดับประเทศให้เป็นที่ยอมรับของศิษย์เก่าที่ภาคภูมิใจว่านี่คือรศ.นิด้า ไปเรียนหลายที่สิ่งที่เราเจอเรียนไปเรียนมาเราเจอว่าอ๋อจบรศ.นิด้ามาแต่ไม่ได้ ยังไม่ได้บอกใครรู้ว่าภูมิใจในสถาบันนิด้าแต่ไม่รู้ว่ามีสมาคมเหมือนพี่ยอดบอกเพราะว่าสมาคมยังเล็กอยู่เรามาร่วมกันขับเคลื่อนวิธีการคือ รวม สายสัมพันธ์เครือข่ายให้แน่นแฟ้นหนาแน่นยิ่งขึ้นสิ่งแรกที่จะพาคนมารวมได้คือวัน 6 กรกฎาคมสิ่งต่อมาเราคงต้องพัฒนาสมาคมต้องทำงานมากขึ้นพัฒนาในเรื่องอะไรตอนนี้คนนิด้ามี3 เจน เจน 55 บวกเจนระดับกลางเจนระดับใหม่ๆที่เข้ามาเรียน 55 บวกเมื่อชวนมาปาร์ตี้ไม่มาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรเน้นคือเรื่องสุขภาพเรามองว่านอกจากเราจะทำ CSR เพื่อสังคมแล้วเนี่ยเราควรทำ CSR เพื่อศิษย์เก่านิด้า 55 บวกไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ตาม จะต้องเชิญพี่ๆวัย 55 บวกมาเป็นที่ปรึกษาและให้แนวคิด วัยกำลังทำงานเนี่ย เรามีนิด้าที่เป็นระดับมันสมองของประเทศขับเคลื่อนมากมายแต่วัยทำงานหลายท่านเนี่ยอาจจะไม่สามารถเชื่อมโยงเครือข่ายเหล่านี้ได้ทีมเป็ดอาสาไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วยกมือนะคะไปอบรมหลักสูตรระดับประเทศมามากมายอบรม Smart City อบรมอะไรต่างๆที่เขาบอกสร้างเมืองแห่งความสุขต้องมาสร้างสมาคมรสให้มีความสุขที่ก้าวไกลนะคะ ในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมตลอดเวลา 19 ปีเป็ดมีโครงการของเป็ดเองคือโครงการทำดีไม่มีวันหยุด
อีก 3 นาทีครับ
ก่อนจะมาถึงวันนี้เป็ดก็ ไปบริจาคอยู่ 21 ถึง 25 เป็ดทำทุกวันที่มีโอกาสไม่ว่าใครบอกบุญเล็กบุญใหญ่เป็ดทำนะคะในด้านวิชาการที่นี่เด่นเราควรมาร่วมกันขับเคลื่อนวิชาการไม่ว่าจะเป็นด้าน AI ด้านอะไรที่มันนอกห้องเรียนเรามีทีมที่พร้อมจะช่วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยรส.คือบ้านที่น่าอยู่คือความภาคภูมิใจของเราทุกคนในห้องนี้แน่นอนที่จบรส.นิด้ามา นำความภาคภูมิใจนี้ไปบอกต่อทุกคนนำความภาคภูมิใจความรู้ที่ทุกๆท่านมีมาช่วยกันทำให้สมาคมรส.เติบโตเป็นที่ยอมรับมากกว่านี้แล้วศิษย์เก่าทุกท่านก็จะภูมิใจในสถาบันในสมาคมเป็ดเชื่อว่ามีพี่ๆหลายท่านในที่นี้มีความรู้มีความสามารถเป็ดเชิญนะคะแม้วันนี้เป็ดเองแม้จะไม่ได้ ถ้าไม่ผ่านเป็ดก็ยังเป็นเป็ดเดิมๆที่เดินรอสอจนอาจารย์สมบัติคิดว่าเป็ดเนี่ยคืออาจารย์ในนิด้าเพราะเป็ดเดินตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เป็ดเดินตามอาจารย์แล้วเดินรอยตามอาจารย์คนเราถ้าทำอะไรเพื่อส่วนรวม ไม่ยึดประโยชน์ตนคนคนนั้นจะเป็นคนเติบโตและเจริญและได้รับการยอมรับในสังคมค่ะ ทุกวันนี้เป็ดได้รับรางวัลมากมายที่มาจากใจที่มาจากผลงานที่พี่ๆหลายท่านเห็นแม้วันนี้เกิดไม่ผ่านเป็ดดีใจนะที่มีพี่ๆหลายคนเนี่ยรักเป็ดมากถึงขนาดบอกว่าพี่จะไปนะพี่สละเวลาแค่นี้เป็ดก็รู้สึกว่ามีความสุขแค่นี้เป็ดก็รู้สึกว่ามีคุณค่าและพี่ๆทุกคนเนี่ยสละเวลาอันมีคุณค่ามากเลยที่จะมา ขับเคลื่อนและให้โอกาสทีมเป็ดอาสา เป็ดขอบพระคุณมากๆ และเป็ดสัญญาว่า Nida เป็ดไม่ได้หยุดแค่วันรับปริญญา เป็ดยังคงสานสัมพันธ์ชาว Nida ตลอดไป
อีก1 นาทีครับ
ตราบชั่วชีวิตเป็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมทีมเป็ดอาสาเบอร์2และกรรมการ เบอร์ 16 ถึงเบอร์ 29 ไม่อยู่ก็กานะคะ จะได้ไม่สับสน ทีมเป็ดอาสาฝากใจไว้ในอ้อมกอดของทุกคนเบอร์ 2 ค่ะ
ขอบพระคุณคุณมนัญญานะครับ ผู้สมัครนายกสมาคมหมายเลข2เราทำเวลาเราร่วมมือกันทำเวลาได้ เหมาะสมตามที่เรากำหนดไว้นะครับ คือ 15:20 น.ปรบมือให้พวกเราชาว Nida ร่วมกันครับ นั่นหมายความว่ากติกาต่อไปเนี่ย 15:20 บวกไปอีก2ชั่วโมง กติกาคือว่า หลังจากนี้เนี่ยนะครับ ผมจะ ประกาศอย่างนี้นะครับว่าท่านผู้ใด ที่มีความประสงค์นะครับว่ามีเหตุสุดวิสัยมีเหตุจำเป็นที่จะต้องรีบ ลงคะแนนก่อน ขอความกรุณาท่านพิจารณาตัวเอง 20 ท่านแรกมารับบัตร เดี๋ยวฟังก่อนพี่